กูเกลียดมึง ไอ้ลม อี พี สิบสอง สิบแปดนาฬิกาจุดยี่สิบสามนาที ช่วงเย็นของวันผมกลับมาที่บ้านที่อยู่กับไอ้ลม เมื่อขาเลี้ยวก้าวเข้ามาในบ้าน ก็เจอกับไอ้ฝุ่นที่จ้องหน้าผมอย่างอาฆาตแค้น พลางเดินเข้ามาใกล้ผมมากขึ้น ไหนบอกว่าไม่รักลมไง แล้วทำไมถึงได้ หน้าด้าน อ้าขาให้เขาเอา ผมขมวดคิ้วเข้าหากันแน่นด้วยความไม่เข้าใจ มึงหมายความว่าไง <laughs> อยู่ต่อหน้าก็ทำเป็นเกียรติ แต่พอลับหลัง ก็แอบยั่วลมให้ไปหา ไอ้ฝุ่นเอ่ยบอกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ผมเริ่มไม่พอใจกับคำพูดของมัน ใบหน้าหวานสวยฉายแววดูถูกอย่างเปิดเผย พลางก้าวเดินตรงมาใกล้ผมมากขึ้น ยอมเอาตัวเข้าแลก เพื่อให้ได้เงินมารักษาพ่อ <laughs> แต่พ่อดันมาตาย แถมพอหมดประโยชน์ บ้านใหญ่ก็ไม่สน ความเป็นความตาย น่าสมเพช ผมกำมือเรียวแน่น ก่อนจะชกหน้าไอ้ฝุ่นไปเต็มแรง กับคำพูดของมันที่เอ่ยออกมา ปากมึงสมควรถูกเท้ากูกระทืบ ให้เลือดกบปาก ผมกำลังจะพุ่งเข้าไปเอาเรื่องไอ้ฝุ่นอีกครั้ง แต่ติดที่แม่บ้านสองคนนั้นดึงตัวผมไว้ หากเป็นเมื่อก่อน ผมคงมีแรงสู้คนพวกนี้ แต่ตอนนี้ร่างกายผมมันเปลี่ยนไปแล้ว แค่ผู้หญิงสองคน ผมก็ไม่มีแรงขัดขืน มึง ไอ้ฝุ่นจ้องหน้าผมอย่างเอาเรื่อง พลางลุกขึ้น เดินตรงมาหาผม เพี้ย ปึก เอิก มือเรียวตบลงบนใบหน้าผมเต็มแรง พลันยกเท้าหนัก ถีบเข้าหน้าท้องผมเต็มแรง แววตาอาฆาตของมันจ้องมองผมเหมือนอยากเอาให้ตาย ก่อนจะเดินเข้ามาย่อตัวลงตรงหน้า ส่วนผมได้แต่นิ้วหน้าเจ็บหน้าท้อง หัวใจพลันหล่นวูบเมื่อนึกถึงลูกที่อยู่ในท้อง กูอยาก มือเรียวเลื่อนมากดลงบนหน้าท้องผม แรงกดของมันแรงมากจนผมนิ้วหน้าเจ็บ หัวใจพลันเต้นแรงด้วยความกลัว ลูก ฆ่าทั้งมึง และไอ้มารหัวขนนี่ ผมเบิกตากว้างเมื่อไอ้ฝุ่นเอ่ยจบ ผมจ้องหน้าไอ้ฝุ่นนิ่งค้าง ก่อนจะได้สติเมื่อแรงกดนั่นเพิ่มมากขึ้น จนผมเจ็บร้าว อึก ปึก ผมใช้แรงทั้งหมดที่มียกเท้าถีบหน้าท้องไอ้ฝุ่นไปเต็มแรง จนมันกระเด็นออกไปไกล ว้าย คุณฝุ่น เสียงหวานและเสียงหลินดังลั่นบ้าน พลางวิ่งเข้าไปดูเจ้านายของตัวเอง มึง ไอ้ลม ไอ้ฝุ่นสบถเสียงลอดไรฟัน พลันลุกขึ้นเติมความสูง พุ่งตรงเข้ามากระทืบเท้าใส่ผมไม่ยั้งแรง อึกอะ ผมได้แต่นอนรอรับแรงอารมณ์เกรี้ยวกราดของไอ้ฝุ่น ที่กระทืบเท้าใส่ผมไม่ยั้ง พยายามปกป้องท้องตัวเองสุดชีวิต ทั้งๆที่ความเจ็บปวดตรงหน้าท้องนั่นเล่นงานผมรุนแรงมากขึ้น มึงปกป้องมันไม่ได้หรอก ไอ้ฝุ่นเอ่ย มันจงใจกระทืบหน้าท้องผม หวังจะฆ่าเด็กในท้องที่กำลังเติบโต มือเรียวกำแน่น กัดฟันใช้แรงทั้งหมดเฮือกสุดท้าย ลุกขึ้นชกหน้าไอ้ฝุ่น ก่อนจะผลักแม่บ้านทั้งสองออก แล้วตรงเข้าไปใกล้ไอ้ฝุ่น สายตาคาดแค้นมองมันด้วยความพุกรุ่น ที่มันหมายจะฆ่าลูกผม มึง มือเรียวจิกหัวไอ้ฝุ่นขึ้นมาจากพื้น ลากมันไปที่ห้องน้ำ ไอ้เหี้ยลม ปล่อยกู ไอ้ฝุ่นดิ้นรนเพื่อจะหนี แต่ผมตอนนี้กลับโดนความโกรธครอบงำ แค่มันคิดจะฆ่าลูกผม เรี่ยวแรงมากมายก็ไม่รู้ว่ามาจากไหน มึงคิดจะฆ่าลูกกู อย่าหวังว่ามึงจะรอดไปได้ ผมกดเสียงต่ำในลำคออย่างเอาเรื่อง ลากมันมาที่ห้องน้ำ พลันปิดประตูห้องน้ำไม่ให้ใครหน้าไหนเข้ามาได้ มือเรียว เปิดน้ำใส่อ่างล้างมือจนล้น แล้วกดหัวไอ้ฝุ่นลงไปในน้ำ กูอยู่ของกูดีๆ มึงสึกมายุ่งกับกู อย่าฆ่าลูกกู มือเรียวกดหัวไอ้ฝุ่นด้วยแรงแค้น ปังปังปัง เสียงทุบประตูดังลั่นไปทั่วบ้าน หากแต่ผมนั้นไม่สนใจเสียงทุบที่ดังอยู่ด้านหลัง ในใจแค่อยากสั่งสอนไอ้ฝุ่นว่าอย่ามาแตะต้องลูกผม ฝุ่น ปึกปึกปึก เสียงไอ้ลมดังลั่นพร้อมเสียงเหมือนประตูกำลังจะพัง ไม่สามารถดึงความสนใจของผม มือเรียวกดหัวไอ้ฝุ่นจนแรงดิ้นน้อยลง จึงค่อยๆปล่อยมือออกจากหัวของมัน ร่างไร้เรี่ยวแรงล้มลงนอนหมดสติบนพื้นห้องน้ำ ผมปลายตามองมันอย่างเย็นชาไร้หัวใจ ปั้ง บานประตูถูกเปิดเข้ามาจากเจ้าของบ้าน มันเบิกตากว้างเมื่อเห็นสภาพของไอ้ฝุ่น พลันรีบเข้าไปโอบกอดร่างบอบช้ำนั่นไว้ในอ้อมแขน ลม ผมกลัว ไอ้ฝุ่นร้องไห้ออกมาอย่างน่าสงสาร เหตุการณ์กลับกลายเป็นผมที่เป็นฝ่ายทำร้ายมัน ไม่ต้องกลัวนะ ผมอยู่นี่ เสียงทุ้มเอ่ยปลอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ท่อนแขนแกร่งกอดร่างของไอ้ฝุ่นอย่างทนุถนอม <laughs> เสียงร้องไห้ของไอ้ฝุ่นและร่างกายสั่นเท้านั่นทำให้ไอ้ลมเกรี้ยวกราด มันพยุงไอ้ฝุ่นขึ้นมาจากพื้นห้องน้ำ พลางพยุงเดินผ่านผมไปด้วยไม่สนใจร่องรอยช้ำตามร่างกายของผม และความเจ็บปวดตรงหน้าท้อง ผมจะปกป้องฝุ่นเอง ลม ไอ้ฝุ่นกอดท่อนแขนแกร่งไว้แน่น สายตาหวาดกลัวมองสบตาไอ้ลม ท่าทางเหมือนกลัวจนไอ้ลมต้องยกมือหนาสัมผัสใบหน้าอาบน้ำตานั่นแผ่วเบา สิ่งที่มันทำ ทำให้หัวใจผมรู้สึกเจ็บ เจ็บจนต้องหลับตา เพื่อหลบสายตาดุคู่นั้น ที่มองคนที่มันรักอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องกลัว เสียงทุ้มเอ่ยอ่อนโยน พลางหมุนกายเดินตรงมาทางผม หมับเอะ ผมร้องอุทานเจ็บพร้อมนิ้วหน้า เมื่อฝ่ามือหนาบีบต้นแขนผมแรงมาก ตามแรงอารมณ์ สายตาดุฉายแววเกรี้ยวกราดเกลียดชังอย่างเปิดเผย ฟันคมกัดแน่นจนกรามขึ้นเป็นสันนูน มึง ตั้งใจจะฆ่าฝุ่น เสียงทุ้มเอ่ยถาม หากแต่น้ำเสียงที่ใช้นั่นช่างแตกต่างกัน ทั้งแววตาและสัมผัส แตกต่างจากเมื่อครู่ มันสมควรโดน ผมเอ่ยลอดไรฟัน พลางจ้องหน้ามันอย่างเอาเรื่อง แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความผิดหวังและเจ็บปวด ไอ้ไฟ ไอ้ลมตวาดเสียงใส่ผมดังลั่นบ้าน แรงบีบตรงต้นแขนแรงมากขึ้นจนมันเจ็บร้าวไปถึงกระดูก ทำร้ายกูให้มากๆ กูจะได้จดจำไว้ ว่ามึง มันเหี้ยขนาดไหน ผมและไอ้ลมจ้องหน้ากันโดยไม่มีใครยอมใคร ก่อนจะเป็นไอ้ลมที่ดันผมออกด้วยความรังเกียจ จนผมเกือบล้มลงกระแทกพื้น ดีที่ผมตั้งตัวได้ทัน จึงพยุงตัวไว้ได้ อึกความเจ็บจุกทำให้ผมเหนียวหน้าทรมาน มือเรียวกุมหน้าท้องไว้แน่น ในใจพลันสั่นไหวเมื่อความเจ็บมันรุนแรงจนผมแทบไม่ได้สติ ผมกัดฟันข่มความทรมานไว้ พยุงตัวเองเดินมาหยุดยืนหน้าบ้าน พลันหอบหายใจหนัก ความเจ็บหน่วง กู จะหย่า มึง ผมเอ่ยบอกออกไปไม่เต็มเสียง แผ่นหลังแกร่งพลันชะงักนิ่งกับคำพูดของผม แต่ผมไม่สนใจจะหันไปมองท่าทางของมัน พลางก้าวเดินไปตามทางด้วยสายตาพร่าเลือน แต่ผมต้องพยายามพาตัวเองออกไปจากบ้านหลังนี้ ให้ไกลจากมัน ไม่ต้องมีมัน พ่อก็ดูแลลูกได้ ขาเรียวก้าวเดินออกมาห่างจากบ้านหลังนั้นไกลพอควร ก่อนจะทรุดกายนั่งลงหมดสภาพริมฟุตบาท อึก มือเรียวเอามือถือออกมาเลื่อนหาชื่อไอ้แว่น แต่สายตาผมตอนนี้พร่าเลือนมาก มือเรียวสั่นเท้าเพราะอาการเจ็บนั่นรุนแรงเกินไปที่จะทนรับ เม็ดเหงื่อไหลอาบกรอบหน้า นิ้วเรียวพิมพ์ข้อความส่งให้ชื่อที่ผมมองไม่ชัด ก่อนจะหมดสติทั้งที่มือยังคงกำมือถือไว้